พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดคงคาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของชุมชนมอญ ผ่านการจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และผ้าเก่าที่ล้ำค่าอันเป็นสมบัติของชุมชนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชุมชนวัดคงคารามเห็นว่าข้อมูลความรู้ของชุมชนท้องถิ่นนี้ ควรได้รับการส่งต่อและถ่ายทอด และสร้างจิตสำนึกในการรักษาความรู้ของชุมชน และเห็นคุณค่าความรู้ของท้องถิ่นเพื่อการรักษาสืบทอด ชุมชนวัดคงคาราม จึงได้ร่วมมือกับศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน จัดกิจกรรมเยาวชน ที่นำวิธีการเก็บข้อมูลอย่างง่าย ด้วยมุมมองทางมานุษยวิทยา ในกิจกรรม ผ้าของเราบ้านของเรา ผ้ากับชุมชนวัดคงคาราม มีความเกี่ยวพันในการบอกเล่าถึงความเป็นอยู่วิถีชีวิตของผู้คนในคงคาราม พวกเรากลุ่มเยาวชนคงคาราม จึงได้นำวิธีการเก็บข้อมูลอย่างง่าย ไปสืบค้นเรื่องผ้า เพื่อบอกเล่าถึงความสำคัญในเรื่องขนบประเพณี การแต่งกาย ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิต แผนที่ทางวัฒนธรรม ทำให้พวกเราได้รู้จักสังเกตชุมชน และรู้จักผู้รู้ท้องถิ่นในเรื่องผ้า และข้อมูลทางวัฒนธรรมอื่น ๆ การลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้รู้ท้องถิ่น ทำให้พวกเราได้ความรู้ ได้รับการถ่ายทอด และส่งต่อข้อมูลเรื่องผ้ากับชุมชน ให้กลุ่มเยาวชน ได้เห็นคุณค่าความรู้ท้องถิ่น
หนึ่งได้รู้ว่า บ้านในชุมชน เนี้ย มีอะไรบ้าง
การประเพณีการบวชของคนมอญเป็นยังไง แล้วก็การแต่งกายของนาคเนี่ยต้องใช้ผ้าต่างๆเป็นแบบไหน
การใช้ชีวิตของคนมอญเนี่ยครับ มัน ต่างจากคนทั่วไปอย่างไร
เราได้รู้ว่าตะกร้าผีเป็นยังไง เสื้อผีเป็นยังไง โต้งคืออะไร
เล่าเกี่ยวกับว่ามีเครื่องแต่งกายอะไรบ้าง ต้องแต่งกายยังไง ลองศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติชุมชนตัวเอง
ทางศูนย์มุสลินทรได้จัดร่วมกิจกรรมกับพวกเด็กๆแล้วก็วัดคงคารามเราได้มีการจัดโครงการแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเด็กเด็กข้างนอกก็มีการสนใจอยากจะได้เข้ามาร่วมยังมีการจัดอบรมเด็กอีกอีกสองสามครั้งนะฮะแล้วก็จะมีการดูผ้าอ่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาศึกษาเรื่องผ้าเพราะเด็กพวกนี้ก็จะต้องต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
กิจกรรมเยาวชน การสืบค้นเรื่องราวของผ้า ในชุมชนคงคาราม ด้วยวิธีการง่ายๆ ทางมานุษยวิทยา กระตุ้นให้พวกเราได้ทราบถึงเรื่องราวความเป็นมา ความสำคัญ และสร้างจิตสำนึกในการรักษา เห็นคุณค่าความรู้ท้องถิ่น ให้ทอดต่อไป เด็กหญิงชุตินันท์ ทองกัญญา โรงเรียนธรรมาธิปไตยรายงาน